เปิ้ล ดูดิ เขาบอกว่าทามะนาวรักษามะเร็งได้ โอ้โห อย่างนี้ต้อง แล้ว
เวลาเจอข่าวในโซเชียล เรามักจะแชร์โดยไม่คิด แต่ถ้าคิดสักนิด ความจริงอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
การรักษามะเร็งตามหลักวิชามหาบำบัด ค้นพบว่าการใช้มะนาวทาที่ผิวหนังจะช่วยดึงแร่ธาตุในอากาศให้ซึมซับผ่านผิวหนังสลายมะเร็งได้โดยตรง สถาบันชีวอนามัย ได้ใช้มะนาวทาทดลองกับนักบินอวกาศแล้วได้ผลเยี่ยมทุกราย แต่ สถาบันยาได้ทำการปกปิดเพราะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์คนรู้ความลับ วิธีรักษามะเร็งง่ายๆแบบนี้นะต้องช่วยกันกดแชร์กันต่อๆ
ไปด้วยนะ <laughs> แชร์กันเรื่อยๆเลยน้องรับรองได้เลยเป็นมะเร็งแค่นี้ใช้มะนาวทาแป๊บเดียวก็หายเชื่อพี่ครับน้องไปกับพี่ไปตลาดซื้อมะนาวกันน้องไปเปล่าน้อง
ไม่น่าจะจริงนะ แต่ไม่เป็นไร เราแชร์ไปแล้ว ขำๆ
ไม่ขำ แม่เปิ้ลเป็นมะเร็ง
คิด ก่อนแชร์